ครับ พี่ทิวว่าไงลูก ฮะ ทิว อืม อ้อนอะไร พี่ทิวจะเอาอะไร ฮะ ไหนพี่ทิวจะเอาอะไรบอกแม่สิ ไหนบอกแม่สิพี่ทิวจะเอาอะไรง่างง้างง้างอะไรอะลูก ฮะ อ่า ง้างง้างอะไร พี่ทองทิวของเราค่ะ อ้อนแม่ ตอนนี้เด็กๆที่บ้านแม่กิ่งที่อ้อนไม่มีอะไรหรอกค่ะ อยากให้ลูบตัว คนนี้ก็เหมือนกัน ให้ฟังเสียงเขา เสียงเล็กๆ นี่ นี่ก็อยากให้ลูบเนื้อลูบตัวค่ะ ลูบเนื้อลูบตัวให้ก็หาย ตอนนี้ติด ติดที่แม่กิ่ง แม่กิ่งลูบตัวให้ทุกคนเลยค่ะ เป็นกันหมดเลย อ้อนมาก โชคดีว่ามีทองเขาอยู่เป็น เขาเข้ากับพี่ๆน้องๆได้ น้องก็อยู่แค่ในกรงไม่กี่วัน แต่ถ้าเกิดว่าน้องออกไปรู้สึกว่า มีใครทะเลาะกันอะไรเขาก็จะรีบวิ่งเข้ามาในกรงของเขาค่ะ เพราะว่ากรงแม่กิ่งจะไม่ได้ปิด จะไม่ได้ปิดกรง เราก็จะเปิดไว้ตลอด อ่ะ ไอ้ใครอยู่ท่ามกลางระหว่างใครลูก ท่ามกลางระหว่างพี่ซับ กับพี่ทองสุก อ่ะแมวดำขนาบข้างเลยเหรอลูก ฮะ แมวดำขนาบข้างเลยใช่ไหม พี่ทองซับค่ะ ซับสวัสดีครับ ซับสวัสดีครับ แม่แม่ครับ นะลูกนะ อ่ะทองสุกก็เหมือนกัน ดำน้อยของเรา ดำน้อยของเรา อืม นี่ก็อ้อนมากมายเหมือนกันค่ะ ออกไปวิ่งเล่นแป๊บหนึ่งแล้วกลับเข้ามาในกรงใช่ไหมลูก ฮะ มีทอง หนูขอออกไปแป๊บหนึ่งแม่ หนูก็กลับมา เนี่ยค่ะ เขาก็ออกไปเดินเที่ยวที่สวนหย่อมแป๊บหนึ่ง งางลูกชายคนโต ลูกชายคนโตของเรา ทองทิว อู้เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกกรงลูก เดี๋ยวตกกรง อย่าอ้อนมาก ฮะ อ่ะแม่ลูบให้ แม่ลูบให้พี่ทิวนะลูกนะ อุ้ย อ่ะฟินมากมายเลยแม่ ผมรอแม่ตั้งนานแล้ว อุ้ย อ่ะมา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  นอนดีๆสิ นอนดีๆ นอนดีๆ เดี๋ยวแม่ทำให้ นอนดีๆ อ่ะพี่ทิวนอนดีๆลูก นอนดีๆ นอนอย่างนี้แม่ทำไม่ถนัดลูก นอนดีๆ หันหลังมา หันหลังมา อืม หันหลังมาดีๆ มือหนึ่งแม่กิ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งแม่กิ่งก็ลูบหลังให้เขาค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยถนัด บางทีเลิกงานมาเหนื่อยแค่ไหนแม่กิ่งก็ต้องมาทำให้พวกเขาค่ะ เพราะว่า ความสุขของลูก ก็คือความสุขของแม่กิ่ง เราก็ต้อง แบ่งเวลาให้พวกเขา ต้องมาหวีขนแล้วก็ลูบเนื้อลูบตัวให้พวกเขาก่อนนอนทุกคืน เดี๋ยวนี้ทั้งก่อนนอนทั้งตอนเช้า เจอหน้าทุกครั้งอะค่ะ ก็คือทำให้พวกเขา ทำก็ไม่ได้ทำคนเดียวด้วยนะคะ ทำหลายคน มีใครที่ชอบตอนนี้ที่ติดก็คือพี่ทองทิว พี่ทองสุข แม่จรัสศรี แล้วก็บองโก้ แล้วก็ทองกวาวค่ะ กลุ่มนี้นี่ขาดไม่ได้เลยทุกครั้ง เจอหน้าแม่ก็ต้องง้างง้างใส่ ทองสุขรอคิวเหรอลูก ฮะ ทองสุขรอคิวใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ บางทีเหมือนเขารู้ค่ะ บางทีแม่กิ่งทำ ทำอยู่ข้างในบ้าน ให้แม่จรัสศรี เขานอนอยู่ที่สวนหย่อม สวนหย่อม เขาก็วิ่งมากันเลยค่ะ ทั้งๆที่แม่กิ่งก็ไม่ได้ส่งเสียงอะไร บางท่านบอกว่า ลูกแม่กิ่ง สะอาดสะอ้านน่ารักก็เนี่ยค่ะ ความรักความใส่ใจที่แม่กิ่งมีให้พวกเขา แม่กิ่งก็คิดว่าหลายๆบ้านก็คงจะทำเหมือนกัน พี่ทองซับเองก็เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะอ้อนเหมือนกัน ตอนนี้น้องก็เข้ากับพี่ๆน้องๆได้ก็น้องก็มีความสุขขึ้นเยอะค่ะ มีเพื่อนเล่น มีทองนะลูกนะ มีทองนอนเล่นไปก่อนสิลูก นะ เล่นอุโมงค์ไปก่อนนะลูกนะ มีทองเล่นอุโมงค์ไปก่อน เอ๊ะ นอนลูกนอนพี่ซับนอน นี่ค่ะ